อีฮิมาแล้ว
ふむふむ。
อ่ะตัวจริงมาดีกว่า ตัวจริงมาเลยดีกว่า ดูความแตกต่างกันนิดนึง ถุงน่อง ถุงน่องสีคล้ายๆเดิม เอ๊ะ สีมันอ่อนกว่าเดิมนะ ถุงน่องสีมันอ่อนกว่าเดิม แล้วก็ลายถุงน่องไม่เหมือนกัน รองเท้าล่ะ รองเท้า รองเท้าก็คนละแบบกัน อือฮึ แล้วก็ชุดนี้ก็ ดูจากที่มือนะ นี่เป็นถุงมือ อันนี้ไม่มีถุงมือแต่ว่าเปลี่ยนเป็นผูกที่ข้อมือแทนนะครับ แล้วก็เอาช่วง ช่วงแขนช่วงไหล่อะ ของแบบปกติก็จะเปิดไหล่นิดนึง แล้วก็มีตรงต้นแขน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ อ่ะ เปิดไหล่เหมือนกันแหละ แล้วก็ต้นแขนก็จะน้อยลงนิดนึง อืม ส่วนชุดล่ะ อันนี้แน่นอนเป็นผีเสื้อเนาะ เป็นชุดราตรีผีเสื้อ อันนี้ก็ มันก็ต่างกันชัดเจนอะนะ อืม อืม ต่างกันชัดเจนเลย ไม่รู้จะรีวิวยังไง แล้วก็ข้างบน หู หูไม่เหมือนเดิม ปกติหูเป็นหน่อขึ้นข้างบนใช่ไหม แล้วก็เป็น twintail อันนี้หูมันจะไม่เป็นหน่อขึ้นข้างบนแล้ว แต่มันจะคล้ายๆเป็นหูแมวแทน คือมันก็เป็นหน่อ แต่ว่าเป็นหน่อที่ตกลงมา แล้วก็ตรงนี้มีคล้ายๆเหมือนแบบให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหูสัตว์อะ นิดนึงนะ นิดนึง twintail เหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามีโบเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ทรงมันเหมือนเดิมไหม มันนอกจากหน่อกับโบแล้วก็ เอ รู้สึกว่านี่นี่นี่ปลายผมไม่เหมือนกันนะ นี่ก็จะมีเป็นขาวๆเป็นประกายเขาเรียกว่าอะไร กากเพชรไฮไลท์ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ อืม ก็ต่างกันนิดนึง หลังล่ะ ข้างหลังตรงส่วนคอ แล้วก็ตรงนี้มีห้อยที่วิชั่นหลัง ของ Keqing ปกติหลังก็เปิดนิดหน่อยเฮะ มีห้อยๆเหมือนกันแต่คนละแบบ อืม อืม ต่างกันเยอะอยู่นะ รายละเอียดถ้าดูจริงๆต่างกันเยอะเลย เดี๋ยวเราดูชุดข้างหลัง อันนี้ถ้าดูข้างหลังปกติเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสกินใหม่เป็นแบบนี้ อืม อ่ะ มาดู มาดูในเกมดิ ดูในเกม อ้าว ลืมกดเปลี่ยน
お待たせ。
เปลี่ยนเลย มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ
出発しましょう。
โอ้โห เนื้อเรื่องยาวจัง เนื้อเรื่องยาวจัง เอามาดูสกินก่อนดีกว่า
ふむふむ。
อ้าว เท้าอย่าจม ทำไมเท้าจม เหมือนน้อง น้องแต่งหน้าด้วยปะเนี่ย น้องยิ้มอ่ะ น้องยิ้มนิดนึงนี่ ปกติน้องไม่ยิ้มนะ เฮ้ย ปกติ Keqing ไม่ยิ้มนะ เหมือนนี่ นี่มันยิ้มนิดนึงอ่ะ ผมรู้สึกได้ว่าน้องยิ้มนิดนึงจริงๆ อ่า อันนี้ก็แอนิเมชันเดิม โอ้โห มีแสง มีแสงสว่างวิ่งวิ่งมา แล้วก็น้องกำลังยิ้มพอดี โอ้ พอดีมาก มาดูอีกสักแอนิเมชันหนึ่ง มันน่าจะมีสองแอนิเมชันไหม แอนิเมชัน idle นี่นี่นี่ เออ เหมือนเดิม รายละเอียดเหมือนเดิม
ふむふむ。
อืมอืม อือฮึ อ่า เรามาดูท่าเดินกันหน่อย ท่าเดินก็ยังสวยๆเหมือนเดิมนะฮะ ท่าวิ่งก็น่าจะเหมือนเดิม แต่ดูด้านหลังสิ เวลาเราเล่นเราก็จะเห็นด้านหลังเป็นหลักกันเนาะ ถ้าซอยเท้าก็เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> อ่า ไหนลองโจมตี ฮึบ เฮ้ย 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 ฮึบ เฮ้ย เออ สวย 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 ฮึบ ฮึบ เอ้ย ยังเหมือนเดิม ยังเด้งเหมือนเดิม ถ้าเด้งนี่จะขาดไม่ได้ จะโดนเซ็นเซอร์ไหมในอนาคต เด้งไปลูกเด้ง เด้ง เออ เด้ง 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 มันเด้งดีจริงๆ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ตกเขานะ ไม่ตกเขานะ เคลียร์ให้หมด เอ้ย เอ้ย เกือบตก เกือบตก ชาร์จตีล่ะ สวยยากก็เหมือนเดิม สกิล
瞬く間に。
ปามีด แล้วก็บึ้ม
や
ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาจริงๆ
陣営のごとく。
เดี๋ยวดาบ ดาบนี่มันใช้ Black Sword นี่ แต่ว่ามันก็เข้ากับชุดใช้ได้อยู่ มัน มันไม่เข้ามากอ่ะ มัน มันยังไม่แฟชั่นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ พอดีว่าไม่มีมิสปิเตอร์ด้วยสิ เจดเหรอ อันไหนเข้า อันนี้จริงๆก็เข้าเลยเนี่ย <laughs> ยืมก่อนนะโด ยืมก่อนนะ หรือว่าไหนดี อันนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวลองดูดาบโดดิ เฮ้ย ดาบโดเข้าเฮ้ย อืม ดาบโดเข้าอ่ะ ได้อยู่นะ ดาบโดได้อยู่นะ ถึงรู้สึกว่ามันจะยาวไปนิดนึงเฮ้ย เหมือนดาบมันจะยาวไปนิดนึงไหม แต่ว่ามันได้อยู่ เดี๋ยวลองอันติดูนะ
健康よ、
เอ้ย
世の乱れを切り。
ชุดเปลี่ยน น้องสวยอ่ะ ผมรู้สึกได้ว่าน้องแต่งหน้า ผมรู้สึกว่าน้องสวยขึ้นจริงๆ เหมือนน้องแต่งหน้า แล้วก็เราเห็นน้องยิ้มปาก รอยยิ้มที่ปากของน้องมันชัดขึ้นนะ ปกติน้องจะหน้าบึ้งๆเนาะ นี่น้องจะยิ้มนิดนึง น้องเราจะไปเที่ยว น้องกำลังจะไปลันล้า อันลีเหรอ มีคนบอกว่าใช้อันลีเหรอ แต่ผมว่าดาบอันนี้ก็เข้าอยู่นะ มีไหมนะรีฮันเตอร์ อันลีแฟต อ๋อ อันนี้เหรอ เออ อันนี้เข้าเฮ้ อันนี้เข้าเหมือนกัน เข้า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 อันนี้เข้า ใส่ชุดเดทมาต่อสู้ นี่ เออโหเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามีจังหวะแบบนี้ด้วยนะ นี่ อ๋อเดี๋ยวเราไปตีมอนกี้กี้ดิ ไปตีกี้กี้ดิ ขอตีกี้กี้แป๊บนึงอ่ะ ดาบเลเวลหนึ่งเลยนะ <laughs> เอามาตีกี้กี้นะฮะ เอ้ยไม่ต้องใส่โล่ไม่ต้องใส่โล่เดี๋ยวมันบังสกิน
瞬く間に。
โอ้โห ว่าจะใส่ว่าจะไม่ใส่โล่นะฮะ เออเออเออมันลงมาผลักมันลงมา หญ้ามันบังเลยซูมซูมซูมมีโล่จงรี ไหนลองอติ
我が剣よ。
อืมน้องแต่งหน้าจริงน้องสวยขึ้นน้องสวยขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรขึ้นข้างบนหัวเดี๋ยว เมื่อกี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันรีแฟตตกใจความสามารถของอันรีแฟตนะผมนึกว่ามีเอฟเฟกต์ใหม่ไม่ใช่ความสามารถดาบความสามารถดาบ เอ้าน้องโดนยิง อืม โอเค เอ่อถามว่าผ่านไหมอะชุดมันผ่านนะแล้วก็ชอบตรงที่มันมีในเรื่องของ หน้าน้องที่ยิ้มขึ้นมาด้วยแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเพิ่มเลยอ่ะน่าเสียดาย น่าเสียดายมากแต่น้องสวยขึ้นเอ้ยน้องทำหน้าบึ้งบึ้งไหมไม่ใช่บึ้งเห็นฮิริชู ไม่ต้องมายุ่งคนกำลังจะสรุปนิดนึงเออ น้องสวยขึ้นนะครับสังเกตได้จากว่าการที่น้องแต่งหน้าแล้วก็ชุดก็สวยมากลองเปลี่ยนเป็นกลางคืนดูสักนิดหนึ่งขอเปลี่ยนเป็นกลางคืนนิดนึง กลางคืนกลางคืนกลางคืนเพราะมันเป็นชุดราตรี แต่อย่างเดียวก็คือเอ้ยกลางคืนเข้านะครับเสียตรงที่มันไม่มีเอฟเฟกต์ใหม่อ่ะ อืม
瞬く間に。
ทุกอย่างดีหมดขาดแค่ไม่มีเอฟเฟกต์ใหม่นะแต่ว่าชุดผ่าน ก็ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะซื้อไม่ซื้อแล้วกันนะครับ
よっ。えっほっ、そりゃ。